เด็กๆพร้อมแค่ไหนลูกกับการไปเกาหลีครั้งนี้
อืม
<laughs> พร้อมแค่ไหนพร้อมแล้วครับผม
อืม
เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรให้ทางเกาหลีบ้างครับใช่
เออ
ใช่ครับตื่นเต้นมากๆวันนี้พร้อมมากครับเตรียมเตรียมใจแบบว่าเหมือนเราจะได้ไปไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผมกับอืม
จริงๆเออจริงๆก็เหมือนไปแบบ โชว์ fan meet แล้วก็ไปเที่ยวด้วย
อืม
ใช่ครับตื่น
อืม
เป็นครั้งแรกของนุนิวเหรอลูก
เต้น เป็นแบบว่าครั้งแรกที่พวกเราดูมันดีไปด้วยกันครับอืม
อืมอืมอืม จริงๆเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
เตรียมตัวยังไงไปบ้างเตรียมภาษาครับผม
เออ
เตรียมภาษาบ้างแล้วก็เตรียมเงินครับผมไปช้อปปิ้งด้วยเพราะว่าพี่เอาก็มีเวลาวันที่
อืม
relax เหมือนกันครับผมให้เราได้ไปช้อปปิ้งแล้วก็พักผ่อนกันครับผม
อืม ใช่ครับ
นุนิวอะลูก
ของผมก็เหมือนกันเลยครับ เตรียม
เตรียมกินครับ
อันแต่อันนี้สำคัญมากๆครับก็คือเตรียมกินเราวางอืมวางแผนไว้ว่าแบบอยากจะอยากจะไปกินนู่นกินนี่ทุกครั้งที่มีเวลาว่างครับ
ใช่ อัน อืม
นี่ไปกี่วันกันนะ
ใช่ ไม่กี่วันนะ
ประมาณ
หกเจ็ดวันครับผมหกเจ็ดวัน
อืมหกเจ็ดวันครับ
เตรียมพุงไปใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ warm ท้องเรียบร้อย
มีเมนูตั้งใจจะไปกินหรือยัง
<laughs> ก็โอ้ยถ้าพูดถึงเมนูเกาหลีก็ต้องอารมณ์แบบหมูย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับต้องใช่ต้องกินครับ
ปิ้งย่างปิ้งย่างเกาหลีเขาจะเรียกเป็นบาร์บีคิว
อืม
พี่ซีล่ะพี่ซีพาน้องไปกินอะไร
ใช่ เอาจริงๆก็ เนี่ยครับผมผมว่าพี่เอาก็น่าจะพาทุกคนไปกิน
อืม
เราก็จะไปกินทุกอย่างนะครับผมก็คุยกันมาว่าอยากกินทุกอย่างไม่อยากคุมอาหารเพราะปกติก็ไม่ค่อยคุมอยู่แล้วฮะแต่ก็อยากมันเขาเรียกอะไรได้บรรยากาศเออ
โอ้ เออ
อืม
จะได้ข่าวว่ามีเดี๋ยวเตรียมตัวไปเจอแฟนๆเนาะที่เกาหลี
ครับ
อืมครับผม
ถูกไหม
ซ้อมซ้อมพูดเป็นยังไงบ้าง
ซ้อมพูดซ้อมพูดภาษาเกาหลีแล้วใช่ไหม
ซ้อมหรือยัง
นิดหน่อยครับ
ตอนนี้ก็มีอันยอง
เออ
ซาลังเฮโย
เออ
안녕 안녕하세요 저는 저 는 누니우입니다
อันยอง อ่าจอนึนซีมิดา
เออ
만나 서 반갑습니다
เออ อ่า
คือแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เยเออก็น่าจะยินดีที่รู้จักแหละ
อ๋อ
เออ ก็พร้อมแล้วเนาะความพร้อมเต็มที่
พร้อมครับ
โอเค
รู้สึกไงบ้างเราดังไกลไปถึงที่นู่นมันมีความรู้สึกไงบ้างว่าณวันเนี้ย
มาไกลนะไปไกลด้วย
ครับผม
อืมก็ดีอย่างแรกต้องดีใจมากๆอยู่แล้วครับที่
อืม
เหมือนเราก็เดินทางกันมาไกลไกลพอสมควรแหละครับแล้ววันนี้มันถึง
อืม
ถึงจุดที่แบบเริ่มมีแฟนคลับอินเตอร์แล้วแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
อืม
ตื่นเต้นมากๆตอนนี้แบบไปเกาหลีก็ เหมือนจะได้ไปเจอแฟนคลับอินเตอร์ที่เราไม่เคยเจอด้วยครับอืมได้ไปเจอคนใหม่ๆก็ตื่นเต้นครับ
อืม ใช่เจอคนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆแฟนคลับใหม่ๆเนาะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนคลับที่เป็นแบบเกาหลีจริงๆอ่ะเขาจะมีแบบ
อืม
สไตล์ยังไงเราก็อยากเห็นแบบบ้านเมืองเขาการแต่งตัวของเขาหรือว่าโอ้ยอย่างผมอะอยากเห็น production ของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ครับผม
อย่างเวลาเราไลฟ์เขาเข้ามาทักทายกันเยอะมา เวลาเราไลฟ์
เวลาไลฟ์
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ
ในไอจีเขามาทักทายเราเยอะไหม
อืม
ไม่ที่มันคอตกใจ <laughs> ไลฟ์ในไอจีอะ
เออ เขาเข้ามาเขาเออเข้ามาทักทายเยอะมา
ภาษาเกาหลีใช่ไหมฮะ
เออ
มีเหมือนกันครับเห็นเห็นอยู่เหมือนกัน
มีมีบ้างมีบ้างครับ
อืมอย่างพอมาทำประสบความสำเร็จที่เกาหลีแล้วมันจะมีไปประเทศอื่นอีกนะ
ก็ก็มีมีตอนนี้มีที่เกาหลีครับผมแล้วก็มีที่
มีครับอืม
confirm ก็ญี่ปุ่นเวียดนามครับผมถ้าไม่ติดปัญหา
อ่า
อืม
ช่วงช่วงปลายปีก็เจอพวกเราแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้มันต้องเตรียมดูแลรักษาร่างกายยังไงบ้างเพราะว่าต้องแบบบินไปมอบความสุขให้ตลอดเวลา
บินบ่อย
เฮ้ยจริงๆเนี่ยฮะเราบินไปรักษาร่างกายเหมือนกันฮะ
อืม
โอ้โห
ใช่ครับเหมือนเหมือน
<laughs> ไปเจอแฟนคลับไปเที่ยวไปกินอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ใช่
ใช่เหมือนไปแบบไปเสพบรรยากาศที่นู่นครับอืม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการออกออกต่างประเทศ
ในรูปแบบในรูปแบบ
ซีรีส์ Cutie Pie
ไปแฟน ไปไปไปแฟนมีต
อืมอืม
ใช่ครับผมครั้งแรกเลยครับที่แรกเกาหลีครับผม
อืม
อ่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างพี่ซี
เขาเรื่องนะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราเราเราก็รู้สึกเสียใจครับผมเรารู้สึกแบบ
อืม อืม
เสียใจมากๆเรารู้สึกแบบว่าจริงๆเราเกรงใจเกรงใจต่อเกรงใจบูมากๆเลยครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากขอโทษขอโทษทุกคนเลยนะครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นด้วยนะครับผม
อืมใช่ครับ แล้วก็
ก็
ทางเราก็ได้มีการติดต่อโทรไปหาพี่ต่อกับพี่บลูเรียบร้อยแล้วครับอืมโทรไป
อืม อืม พี่พี่ อ่าต่อกับบลูว่ายังไงบ้าง
อืมพี่ต่อกับพี่บู
พอเราพอเราโทรไปด้วยเรื่องเนี้ย
อืมครับพี่ต่อกับพี่บูก็น่ารักมากๆ
อืม
น่ารักอืม
เลยมีการให้กำลังใจผมกับเฮียด้วยครับอืม
อืมอืม
อืม
แล้ว ซีซีได้คุยไหม
คุยคุยพร้อมกันเลยครับผมเราเราโทรไปพร้อมกันตั้งแต่ทราบเรื่องเรารู้สึกว่า
กับต่อแล้วบู อืม
คืออยากโทรเราด้วยความสบายใจของตัวเราเองแล้วก็เขาอาจจะได้รู้สึกสบายใจด้วยเราก็เลยแบบอยากโทรกับเขาอย่างที่น้องบอกก็เออจริงๆแบบน่ารักมากแล้วก็คุยดีมากๆเลยครับ
อืม
อืม
ผมแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออ แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายไปถึงขนาด
อืม
ใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหมลูก
อืม
อืม
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ
เออ แต่ว่าเท่าที่ดูสถานการณ์วันนั้น นุ่นนิวกับซีก็พยายามแก้ไขสถานการณ์บางอย่าง อยู่ด้วยใช่ไหมในในในณ moment นั้น
อืม
อืม
จริงๆเหมือนเหมือนไม่ได้ยินไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่า
อืม จริง
อืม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 
เกิดเหตุอะไรขึ้น เหมือนแบบ
ใช่ครับ
จากที่คลิปที่เห็นเราเห็นเห็นพี่ต่อใช่ไหมต่อเดินหาก็เอ้ยขยับเข้าไป
อืม
อืม
ใช่
เออ
ใช่ผมผมรู้สึกว่าเป็นแบบเออเหมือนเหมือนเรายืนด้วยกันสี่คนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยาก
นุ่นนิวก็ขยับตามพี่ต่อไป อืม
<laughs> ไม่อยากให้ห่างไม่อยากห่างกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบขยับเข้าไป
เออเออ
นุนุนิวเหมือนลูกทุกคนเลยครับ
หาพี่ต่อพี่บู
<laughs> ตัวเล็กก็รัก
<laughs> เออ
อ๋อทุกคนก็จะช่วยนุถนอม
จะสนุถนอมนุ่นนิว
ใช่
ก็ <laughs> แหละครับ
เออ
แต่จากที่สังเกตก็คือ ดูเขาแบบเอ็นดูเอ็นดูหนูหลายคนเลย
อืม ใช่เพราะว่ามีคลิปที่แบบไอ้ยต่อโอบ โอบทั้งพีซีโอบทั้งนุ่นนิวแบบถ่ายรูปกันอย่างเงี้ยกอดคอกันอย่างเงี้ยก็
อืม เป็นกันเองมากๆเลยครับพี่ต่อกับพี่บูน่ารักมากๆทั้งคู่เลย
อืมอืมอืม เออ แต่พอเกิดเรื่องปุ๊บพอเราได้พูดออกไปได้ขอได้ไปติดต่อของถึงสองคนทั้งบูทั้งต่อเราสบายใจขึ้นไหม
โอ้โห
อืม
สบาย
สบายใจขึ้นมากๆเลยครับ
จริงสบายใจขึ้นเยอะแต่ก็ยังรู้สึกแบบ ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอะตัวเราเองไม่ได้อยากมีปัญหากับใครหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วเออเราเองก็อยาก
อืม อืมอืม
อืม
สบายใจแต่ถามว่าสบายใจขึ้นไหมสบายใจขึ้นเยอะครับผม
อืม นุ่นนิวเหรอลูก
อืม เหมือนเราตอนแรกเราก็กลัวพี่ต่อกับพี่บูแบบไม่สบายใจมากๆครับอืมแล้วพอเราเหมือนเราได้โทรไปขอโทษแบบจริงๆอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกแบบโล่งขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
เออ
อืม
อืมแต่ว่าทุกคนเขาก็แบบ ให้ความเมตตาเอ็นดูพวกเราใช่ไหม
ครับผมก็หวัง <laughs> หวังว่าครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีจริงๆครับผมเราก็อยากให้ทุกคน มีความสุขอะเนาะ
อืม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 
มีความสุข ไม่ว่ากับต่อแฟนคลับต่อหรือแฟนคลับปูหรือแฟนคลับซี-นุนิวเองก็อยากให้มีความสุข
อ๋อ
happy กันครับผม
อืม
ใช่ครับ
ส่วนตัวเรารู้จักบูกับต่อมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
น่ารักครับคุยดีมาก
น่ารักมาก
อ่ะสุดท้ายเราก็ได้รับกำลังใจแล้วก็ สบายใจขึ้นก่อนก่อนที่จะไปทำงาน
ใช่ครับ <chuckles> ได้รับกำลังใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เออ
<chuckles>
โอเค
อ่า insert จ้า
โอเคลูก
มาครับ อุ้ยนิ้วนิ้วล็อกไมค์
นิ้วเรา
นิ้วล็อกไมค์
จริงๆไม่เคยมีคนดูเยอะเนี่ย ปกติมีห้าคนถ้าเป็นจริงๆซี-นุนิวเยอะซี-นุนิวคนดูเยอะ
เออ เยอะมาก เยอะมาก เย้
ขอบคุณค่ะ
ฉันต้องถ่ายก่อนฉันลืมถ่าย ใคร ตัวเล็กเหรอ
การถ่ายภาพนิ่งยัง
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอส้ม ใช่เหรออ้วน
มีแท็กนะ มีแท็กนะ
แต่ว่า
คิวตี้พายไปเกาหลี
อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากแฮชแท็ก
อ้าวคุณนึกว่านิ่งเฮียไปเกาหลี
เออ
คิวตี้พายไปเกาหลี
คิวตี้พายคิวตี้พาย
อ้าว
คิวตี้พาย go to Korea ก็ไม่ไปเกาหลี อันนั้นมันเมื่อเช้าที่เมื่อเช้าก็แท็กตอนเย็นคิวตี้พายไปเกาหลี
ถ้าไปโคเรียก็คือโคเรียทาว
อ่าเด็กๆกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองอีกทีนะ
แจนถ่ายยัง
ภาพนิ่งลูกเอ้ย <laughs> หนึ่งสอง โอเค
อ่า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 แจนถ่ายพี่หน่อย
ไป กลับมาที่เดิมลูก
อ่ะกล้องนี้นะครับ
โอเคนะอืมอืม
กล้องกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
ตัวเล็กอยู่ไหนถึงไหนละ
โอเคครับ
เออเพอเออพี่ทำอะไรไม่ได้ค่ะพี่ถือไม้ด้วยพี่ก็ไม่ได้ถ่ายรูป
<laughs>
เอองานพี่ต้องทำนะคะอ่ะพี่โบว่างๆถือบ้างสิ
ไป โชคดีนะเด็กๆโชคดีนะ
มัวแต่ยืนหายใจอยู่นั่นน่ะพี่โบ แป๊บนึงค่ะตาพี่บ้างค่ะ แป๊บนึงนะ กล้องพี่นะจ๊ะซี-นุนิวเออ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 ฮายองอายโย
เออ
อะไรวะ เออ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 
สลังเฮโอเออ
เออเออเออมองกล้องพี่เออเออ เออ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 เราจะเออเออ เออพี่ฝากซื้อถุงเท้าหน่อย
<laughs> ฝากซื้อถุงเท้าด้วย
พี่ฝากทุกคนซื้อถุงเท้าหมดเลยถุงเท้าพี่ฝากซื้อหน่อย
ฝากซื้อถุงเท้าด้วย
ถุงเท้าพี่ตีถุงเท้าต้องฮงแดนะ
เออพี่ฝากซื้อถุงเท้าหน่อย
เออ
รถข้างหลังพี่ตีไปอ่ะเพราะว่ามันอยู่ข้างหลัง
ก็กูถือให้เขาหมดเลยมึง
อาจจะจะไม่ปล่อยใช่ไหมคุณพี่
ถือเป็นอยู่
คุณพี่จะถือแล้วคุณพี่ ตามกันเดี๋ยวไอ้ตีมันอ๋อ
ไปกินปูดองเผื่อด้วย
อ่านปูดองทุนไหนทูมิยูก็มี
ไปกินเซมาอึนด้วยนะไม่ต้องเข้าคิวที่นี่
จะมาเอิญด้วยนะลูก
ไปกินที่นู่นเลยนะ
อุ้ยทุกคนพูดแบบของกินผมหิวแน่
เออ
แต่